กราบขอโทษนะครับผมที่คลิปที่แล้วมันจบทุเรศไปหน่อยนะครับผมคือ ช่วงนี้ผม ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับมัวแต่ทำโปรเจกต์อื่นคลิปแม่งดองไม่ทัน ก็เลยต้องแยก รีแอคชั่น Naruto เป็น2คลิปนะครับผมเพราะว่าด้วยเนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมารวมมิตรแม่งมันยาวนะครับผมถ้าตัดเป็น2คลิปเลยเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ยาวไปนะครับผมก็เลย split ออกเป็น2คลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอโทษด้วยละกันนะครับผมก็นั่นแหละเอาเป็นว่าเรามาดูต่อกันเลยอย่าลืมนะครับผมทุกคลิปที่ผมนำมาออกในวันนี้เนี่ยลิงก์ต้นฉบับอยู่ใต้ description เลยนะครับใครที่อยากไปดูโดยที่ไม่มีเสียงผมรบกวนเนี่ยเข้าไปดูกันเลยสรุปจะไปดูคลิปยัง ไปดูเลยนะโอเค คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณณัชชานนท์ขอเสียงแฟนคลับซาสึเกะหน่อย มองทำไมกูไม่ใช่แฟนคลับซาสึเกะจังหวะนี้อ๋อนี่เป็นคลิปจาก TikTok ด้วยนะครับผมนี่น่าจะเป็น Final Battle เขามีจ้องหน้ากันก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหท่าชัดเจน เรียบร้อยไอสัตว์ชัดเลยไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะนี่เขายังให้เกียรตินะนี่เขายังใส่กางเกงอยู่นะผมถ้าเป็นอีกเวอร์ชันนี่เขาไม่ใส่นะครับผม สุดยอดไม่ต้องสู้กันแล้วครับมึงกับกูเนี่ยซาสึเกะอันหล่อเหลากูดีนะที่มันทำซาสึเกะถ้ามันเอา Naruto มาทำนะไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้เนี่ยดูครับบรรยากาศกำลังตึงเครียดนะครับผมการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะฮะทุกอย่างกำลังจะดูเดือดพอพี่ซาสึเกะเขาลูดลงมาเท่านั้นแหละฮะ เฮียแม่งเปิดเนตรวงแหวนด้วยเอาดิเขาเรียกว่าใช้วิชาก๊อปปี้พี่โตนะครับผมได้ท่าเต้นที่แบบ เป๊ะ แม่งเอ้ย เครียดอ่ะกูเครียดแหละกูเครียด คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณ โอ้โหอ่านไม่ออกว่ะ
Gabriel Cesar Coyote.
แย่ อ้าวรู้สึกคลิปนี้จะมาจาก TikTok เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว เฮ้ยไม่นะไม่ <laughs> ไม่อย่าทำอย่างงี้โอ้ยผมว่าอาจารย์จิรยะน่าจะชอบ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ดีอ่ะคลิปนี้ไม่ได้โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยคาถาแยกเงา โอ้ ตาย ไอ้เหี้ยนี่ใช้เนตรวงแหวนดูเลยนะ เนตรวงแหวนเหี้ยอะไรเนตรสีขาวไอ้สัตว์แต่สองคนนี้เขา ฉันภูมิใจในตัวแกมากไอ้ลูกศิษย์อีกคนก็ภูมิใจในฐานะลูกชายลูกทำได้ดีมาก การ์ตูนที่กูรักต้องมาเจออะไรแบบนี้ คลิปต่อมานะฮะมาจาก Channel The One จิริยะ Coffin Dance Meme แค่อ่านชื่อคลิปก็ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ควรจะเล่นละ นะ กูว่าแล้วไงที่ผ่านไม่ควรเล่นน่ะตรงเนี้ย โอ้โหยืนเรียงเลยใส่สูทโคตรเท่โคตรเฟี้ยว นี่มัน โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ เอา โอ้ ไม่ได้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 อันนี้ โอ้โหแล้วคือแม่งคือวาดทำแอนิเมชันแบบ กูเจ็บปวดกับสิ่งนี้มากมีมนี้มันไม่ควรมีอยู่แต่มันก็ตลกดี ตลกจริงนะ สนุกปะล่ะ สนุกไหม ตอนหลังมันก็สำนึกได้ สนุกไหมโอ้มีอารมณ์ร่วมนิดหน่อยมีอารมณ์ร่วมนิดหน่อยแดกน้ำก่อน คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณพล พุนธนาพรอะไรวะพุนธนพลเหรอหรืออะไรวะผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะเมื่อโตะตาย ซึ่งแน่นอนคลิปนี้ก็มาจาก TikTok คือตายแล้วก็มาเจอกัน โอ้อ้าวพี่นาโตะ โอ้เออว่ะอันนี้ไม่ค่อยเศร้าคืออารมณ์ประมาณแบบเฮ้ยได้เจอกันแล้วว่ะโอ้โหแล้วคือมีมันนี่มันคือมันได้มาก คือเขาต้องใจจะให้มันเป็นอย่างนี้เปล่าวะหรือว่าเขาแบบ โอ้จริงมีอีกหลายตัวละครมานี่มึงลืมเนจิไปได้ไงเนี่ย เราไปอันต่อไปเลยไหม ผมว่านี่ไม่ได้ ไม่โอเคมีแหวนด้วยนี่ไม่วาดนาฬิกาไปด้วยเลยละฮะอ๋อถ้านาฬิกาต้องเป็นอีกคนหนึ่ง และคลิปสุดท้ายนะครับผมมาจาก channel Kishinpain นะครับผมในชื่อคลิปที่ว่าซากุระ ship poop นะครับผมก็คลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการทำเกี่ยวกับ Naruto ship poop มาแล้วนะครับผมซึ่งคราวนี้เนี่ยเขามาเป็นซากุระ ship poop นะครับผมพูดเลยว่าคนทำแอนิเมชันคนนี้โคตรโหดต้องลองไปดูครับเขามีการ์ตูนหลายเรื่องมากโจโจ้ดราก้อนบอลโคนันนารูโตะแม่งมีหมด โอ้โห sound effect เดิมๆเลยจังหวะนี้ มาแล้วอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ยมาดาระมา ฮอนนี่คัมภีร์ เดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ดีเลย ศึกษาแป๊บอ๋อเขาเรียกว่าทำดิวไง How to become OP tutorial made by Madara Uchiha put your hand here อ๋อวิธีการจะทำให้ตัวเราไม่เก่งอ่ะนะครับผมซึ่งเทคนิคนี้สร้างโดยอุจิฮะมาดาระนะครับผมแล้วก็ให้แปะมืออ่ะป่าลุยเลยจ้าเดี๋ยวไอ้สัญลักษณ์บนหัวอุ้ย เอาละยังไง เฮ้ย อะไรวะนะ เอาเฮ้ย อะไรวะนะเดี๋ยวใจเย็นอ๋อนี่คืออิจฉาเขาเหรอเนี่ยเอามาแต่เบิ่มๆทั้งนั้นเลยอะ นั่นไง ชัดเจนอ๋อ แม่แค้นส่วนตัว เป้าหมายต่อมาครับอิโนะอ่ะ ไปเสกเขา ไม่ดี คาริน อ๋อ โอ้ย เอาเทนเทนโอ้ไม่อยากทำเทนเทนกูเลยกูขอร้องเทนเทนกูไม่สร้างศัตรู
だってばよ。
<laughs> เสกเอาปากออก ไม่ <laughs> อ่ะ อ้าวพี่เกะกู มัดไปเลยมึง ไม่นะ โคตรเหี้ยโคตรเหี้ย
だってばよ。
เอ้า เอ้าเอ้ยจบแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ยกำลังสนุกเลยเดี๋ยว ไม่คำถามคือเทนเทนทำไม เนี่ย
だってばよ。
ไม่ตัดมานารูโตะเฉยเลย คุณรู้กูเข้าใจนารูโตะไม่พูดมากไม่ กูไม่เข้าใจเนี่ยเทนเทนน่ะ ทำไมอ่ะ เทนเทนกูผิดอะไร
だってばよ。
โอ้ what the fuck แต่อันต่อไปกูโคตรชอบ ไอ้เหี้ยโอ้ตายแล้ว
だってばよ。
โอ้ยเรียกได้ว่าฟินไปตามๆกันเอาจริงๆตอนแรกผมแอบจิ้นนารูโตะซากุระนะแต่พอมันจบอย่างนั้นก็โอเคแต่จบแบบนี้น่าจะโอเคกว่า ไปก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็ใครที่อยากไปดูคลิปไหนอะไรยังไงนะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับเข้าไปดูเข้าไปกดรับชมได้นะฮะซึ่งวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปเลยครับผมสวัสดีครับตัดติบายโย
だってばよ。